ไปแล้วเจ็ดนาที <laughs> ได้ใหม่โอเคครับผมต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนะผมเป็นใครผมชื่อ Musame:) ยาสโกะ วันนี้ผมกลับมาในรอบหลายทศวรรษหนึ่งก็จะห่างหายไปหลายเดือน ตอนนี้ก็เป็นหวัดเป็นไข้ด้วยโอ้ย ทรมานชีวิต ผิดจากพ่อครับ วันนี้เราอยู่ในเกมอ่าฮาลา คิกทั้งอย่างหนึ่งมันเป็นภาษาตุรกีและตามด้วยสองฮาลาคิกสองฮาลาคิกทูประมาณ ผมไม่แน่ใจนะ อืม หาชื่อเองแล้วกันไม่ดิไปหาเองแล้วกันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อให้ ทิ้งลิงก์ใน Play Store ให้โอเค นี่ผมจะมาแนะนำ อาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ โอเค ผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะแนะนำไอ้กระบอกนี้มาไม่ได้ดิมันจะให้กระบอกนี้มาอยู่แล้วส่วน ผมจะแนะนำก็คืออ่าแนะนำนะ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ผู้เล่นใหม่ถ้าเป็นไม่ได้ เก็บถึง Red Dot Red Dot ชื่อมันอาจจะสลับสลับกันหน่อยนะบางอัน ไม่รู้ว่าเขาหลีกเลี่ยงหรือมันถูกอยู่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมแนะนำให้เป็น Red Dot ตัวนี้เพราะว่ามันดูเล็งง่ายดีมันดูลื่นหูลื่นตาดี มันดูสบายตาดีตอนเล็งหัว ส่วน holo ก็โอ้ยากนิดนึงอ่ะเออ ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยถ้า ถ้าเป็นไม่ได้ระหว่างเลือกโฮเลือกไอ้ไอ้เนี่ยกับ Red Dot เนี่ยเพราะว่า Red Dot มันกำจัด กำจัดศัตรู หกสิบห้าตัวแล้วไอ้นี่กำจัดแค่ห้าสิบตัวก็ถ้าเป็นไปได้ก็เลื่อนมานี่เลยแล้วลัดขั้นไป ไอเนี่ยไป สอง เอ็กซ์ เอช เพราะว่ามันช่วยด้วยการซูมช่วยกันในการแคมป์และก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ สำคัญมากๆในการแบบ ผู้เล่นใหม่ที่จะมาหาตังค์ก็คือเก็บเสียงเก็บเสียงสำคัญแบบชิบหายเลย นะครับเก็บเสียงก็ใช้เป็นไอ้นี่ไอ้นี่ก็เหลือเฟือละไอ้นี่ก็เหลือเฟือละ ก็เหลือเฟือแล้วนะ เราจะฟาร์มบอทอะ หรือใครถ้ารวยหน่อยก็เอาอันนี้ไปเลยเพื่อความเท่ ส่วนของแต่งก็ อ่าถ้าถ้าเล่นสาย ถ้าไม่ได้เล่นสายบู๊ก็ไม่ต้องเอามาถ้าแต่ถ้าเล่นสายแคมป์ ยิงบอทแบบยิงหัวเรียงตัวเรียงตัวเออไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเออถ้าเล่นสายแคมป์แบบยิงบอทยิงยิงหัวบอทเรียงตัวเรียงตัวก็ไม่ต้องเอามาแต่ถ้าเล่นบู๊ก็เอามาเลย เพราะเกมปืนนี่ก็ดีอยู่พอสมควรนะ ลาย skin ช่างมันอย่าไปสน โอเค ส่วนปืนกระบอกนี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าเอ๊ะทำไมผมถึงไม่แนะนำโฮโล ส่วนอ่าอะไรอีกอะ รถรถรถอ่ารถรถรถเดี๋ยวคันนี้อย่าเพิ่งเอาคันนี้ก่อน รถผมแนะนำ เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งรถดีกว่าเอาชุดดีกว่า ชุดก็ถ้าเป็นไม่ได้เอาแต่กระเป๋าก่อนจะดีงาม กระเป๋าก็ เก็บสักหน่อยสักหน่อยก็ ประมาณกระเป๋ากระเป๋านี้น่าจะสอง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบมั้งก็ซื้อซื้อมาก็ได้ หรือถ้าเป็นกระเป๋าที่ต่ำกว่าก็ได้นะต่ำกว่าก็ได้พวกนี้พวกนี้กระเป๋านี่กำลังดีเพราะว่ากระเป๋าใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่า ก่อนที่เนี่ยกระเป๋าใหญ่เนี่ยมันบรรจุได้สี่ร้อยนัดอ่าถ้ารวมในถ้ารวมในกระสุนอีกก็เป็นสี่ร้อยยี่สิบผมเชื่อว่าอย่างหนึ่ง เชื่อว่าอย่างหนึ่งคือ คนดูยิงไม่หมดหรอกเล่นเกมเนี้ยสี่ร้อยนัดคุณยิงยังไงก็ยิงไม่หมดหรอกถ้าคุณฟาร์มบอทไปเรื่อยๆถ้าคุณผมมีครั้งหนึ่งที่ผมยิงได้สูงสุดคือ สองร้อยกว่าแล้วผมเกิดอาการเบื่อก่อนผมเลยออกมา <laughs> ถามว่ามันดีไหมก็ดีอ่ะก็ดีเอาไว้ยิง พี วี พี กับเพื่อนก็ได้เอาไว้ยิงไม่ได้ดิ มัน พี วี พี ได้ พี วี พี ได้แต่เราแต่ผมเคยไปเปิดห้องยิงกับยิงกับคนอื่นแล้วนึงก็ยิงกันมันอยู่อ่ะ ส่วนชุดเกราะเนี่ยก็ถามว่ามันเพิ่มไหมก็ ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มการป้องกัน เพิ่มการป้องกันแต่ไม่เพิ่มสำหรับบอทบอทยิงก็เท่าเดิมมีค่าเท่าเดิมเหมือนไม่ได้ใส่ชุดแต่ถ้า แต่ถ้าแบบโดนแบบคนยิงประมาณเนี้ย คนยิงก็ก็เจ็บน้อยลงแต่บอทยิงจะยิงแรง พอสมควร ชุดเกราะไอชุดเกราะตัวนี้ก็ราคาห้าพันเฉยๆมันอยู่ในระดับ regen ยังไงไม่รู้ คือเหตุผลที่ผมไม่ซื้อชุดนี้คือว่ามันไม่เข้ากับสีชุดเท่าไหร่อ่ะแต่ไอ้นี่ก็โอเคนะแต่ไม่เอาเอานี้อ่ะ <laughs> มันราคาห้าพันห้าพันเอง หมวกก็แล้วแต่จะใส่ก็ใส่เปเล่แดงก็ได้เปเล่แดงเปเล่ฟ้าเปเล่เขียวก็ถูกๆหน่อย ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้ผู้พัฒนาแบบเพิ่มให้แบบใส่แว่นได้ ไม่ดิของแต่งสามารถใส่สองชั้นสองชิ้นทับกันได้ประมาณนี้แบบ ใส่หน้ากาก ครับแล้วก็ใส่แว่นติดกันได้มันจะดูเท่มากเลย แบบสามชิ้นก็ได้เอานี้เอานี้มาปกด้วยเอาให้ร้อนแบบร้อนแบบตับแตกไปเลย เออเออส่วนใครยังไม่รู้ว่าเอ้ยพี่พี่ธงเอามาจากไหนพี่ ก็ให้เลือกชุดอันไหนก็ได้เลือกชุดไหนสักชุดหนึ่ง แล้วมองที่ขวาล่าง เออขวาบอกว่าเออขวาจะเห็นไหมรูปธงถ่ายรูปธงนั่นแหละให้กดคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะให้เราเลือกว่าเอ้ยคุณจะเอาธงอะไร ประมาณเนี้ยเออให้เลือกเอ้ยสันเลือกเลย เลือกเลยนะครับ ส่วนนี่รถรถรถผมแนะนำก็เป็นรถพยาบาลคันนี้ก่อนเพราะความเพราะว่าด้วยความว่า อ่า scope เรายังไม่ดีพอยังเป็น red dot คูณสองประมาณเนี้ยเราก็น่าจะเข้าไปฟัดกับบอทบ้าง ก็เลือดอาจจะลดก็เอาก็อันนี้มาฮิวเลือดก็ได้ แล้วก็สำหรับใครที่แบบพี่พี่ผมมี scope แล้วเหรอพี่แบบ scope คูณสี่คูณหกประมาณเนี้ยผมไม่อยากเล่นผมเล่น save ตัวแล้วพี่เลือดผมมันไม่ลดแล้วพี่ผมเอาคันไหนดีก็แนะนำโตโยต้า มันเร็วเร็วดีก็แค่นั้นอะ เร็วดี อันนั้นอ่ะโอเคมาลงสนามกันเลยดีกว่า พูดมาเท่าไหร่เนี่ยหกหกนาทีนี่ว่าโอ้ลืมลืมไปลืมไปลืมไปดีลืมไปดี ไอ้รถพวกไอ้รถพวกรถหุ้มเกราะติดปืนแนะนำเอาไว้ท้ายๆ เอาไว้ท้ายๆเลยท้ายๆเลยเอาไว้แบบเราไม่มีอะไรทำเราฟาร์มซื้อดีกว่าและคันเนี้ย คันนี้นะคือแบบโอ้ กูฟาร์มมาทำไมอะราคาหมื่นสามฟาร์มลำบากมากเลยนะหมื่นสาม มันลำมันไม่ลำบากหรอกมันเปลืองเวลาชีวิตสรุปซื้อมาทำอะไรได้ได้แค่อวด อวด ส่วนประสิทธิภาพเหมือนกันหมดต่างกันแค่ความเร็วอะไรพวกนี้ armor เกราะพวกนี้เอ่ย แล้วก็ข้อดีของไอ้นี่คือปืนมันจะไม่ร้อน ปืนจะไม่ร้อนจะยิง bot สองนัดตายแต่ยังไงก็จากความรู้สึกก็ ลงมายิง bot ดีกว่านัดเดียวตาย แล้วก็กระสุนไม่จำกัดด้วยไอ้รถพวกรถทุ่มเกราะพวกเนี้ย โอเคมาก็มาลุยกันเลย บัตรสร้างห้องมีอยู่เท่าไหร่เช็คแป๊บ เออถ้าถ้าเป็นไปได้นะถ้าอยากฟาร์มแบบฟาร์มแบบสบายสบายพวกเนี้ย โอ้ซื้อบัตรสร้างห้อง ซื้อบัตรสร้างห้องก็ลงทุนยี่สิบหกบาทแล้วไปซื้อไอ้ตัวนี้ ไม่ใช่ดิ ไอ้นี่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 เออมันมันจะได้มาร้อย ซี เอช เออ ร้อยโกนะอ่ะเรียกเรียกเป็นร้อยโกแล้วกัน ก็ซื้อบัตรสามสิบใบสามสิบใบก็เหลือเฟือไหมก็เหลือเฟือ ที่จริงอ่ะบัตรผมเนี่ยมันจะแบบยังไงวะ มันจะเหลือเยอะกว่านี้ถ้าไม่ติดว่า ถ้าไม่ติดว่าอ่าไปทดลองอะไรแปลกๆเช่นไป เอ เอฟ เค อะไรเอ่ยพวกนี้ถามว่า เอ เอฟ เค เป็นหัวห้อง เอ เอฟ เค ไม่ได้ผมเล่น auto click แล้วอันนี้อันนี้ขอสารภาพตามตรงเลย สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคือเล่น auto click ก็มีค่าเท่าเดิม มีค่าเท่าเดิมคืออีกสักพักหนึ่งคุณก็หลุดเหมือนเดิม หรือถ้าเน็ตบ้านคุณดีคุณอาจจะไม่หลุดอีกเลย อาจจะไม่หลุดแต่แต่ข้อเสียหลักๆคือ คุณอาจจะโดน report คุณอาจจะโดน report กลับไปนี่ กลับอะไรวะตังคุณได้น้อยตังคุณได้น้อยก็ quest นึงก็ได้แค่มาสิบบาทห้าบาทเองมันไม่คุ้มอ่ะ เผลอเผลอเผลอเรา เอ เอฟ เค แบบค้างคืนไว้ประมาณเนี้ยคนในห้องไม่อยู่ใน คนในห้องแบบไม่อยู่ในห้องเลยประมาณเนี้ยมันก็ไม่ทำทำ quest ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออทำ quest ไม่ได้เรามันมันไม่มีคนทำ quest ให้ ส่วน auto click เอามาทำไมก็เอามาขยับขยับถ้าถ้าถ้าอยู่นิ่งนานๆก็ก็หลุดเหมือนกัน ก็หลุดมันจะเด้งเราออกเซิร์ฟถ้าถ้าเน็ตบ้านใครไม่ดีหน่อยก็โดนเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์ในคืนนั้นเลยแล้วตื่นเช้าขึ้นมาเอ้าทำไมตังกูเหลือแค่นั้น โอเคมามามาเข้าเกมมาเลยแต่ผมเอาให้ดู ว่าทำไมผมมึงไม่แนะนำ holo อะ เอาว่าปืนปืนก็ถ้าจะซื้อปืนก็เอาปืนไหนก็ได้ตามที่เองชอบมันเข้าหัวตายหมดอะ ถ้าแต่ชอบเลยเอาปืนมาบอกไหนก็ได้แต่ยิงกับเพื่อน ยิงกับเพื่อน ยิงกับเพื่อนแบบมันๆหน่อยก็ไอ้นี่ อะไรวะ ก็เอาพวกตระกูล แอล เอ็ม จี พวกร้อยนัด เอ็ม หกสิบ เอ็ม สองสี่เก้ามาก็ได้ โอเคมาเดี๋ยวผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาให้ดูกระตุกหน่อยเด้อ ไหนล่ะ เนี่ยเนี่ยคือ red dot มันจะดูเล็งง่ายกว่าแบบแปะแปะแปะแบบเล็งหัวไกลๆประมาณเนี้ย ก็โอเคแต่ red dot เนี่ยเห็นป่ะ มันดูแบบยังไงอะ ถามว่าดีไหมถามว่ามันดีมันแต่ว่าไอ ไอไอนี่มันซูมไม่ต่างกันอะถามว่าผมจะใช้ผมใช้อันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันดูเห็นเห็นแค่จุดเดียวก็มักมากตรงมันก็แปะไปเลยประมาณนี้ ก็ส่วนกระบอกนี่ก็ไม่แน่ไม่รู้ดิ ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่อะเพราะว่ามันดูเห็นว่ามันมีเส้นรอบวงด้วยความว่ามันเป็นโฮโลอยู่แล้วอะมันก็มีเส้นรอบวงอยู่แล้ว มันก็ถามว่าใช้ดีไหมก็โอเคแต่ถ้าเก็บตังก็ ใช้นี่ดีกว่าแล้วรัดขั้นไป X รัดขั้นไปอะไรวะ สอง เอ็กซ์ เอช เออ เนี่ยแล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยรถพยาบาลทำอะไรได้มากูกัดกันอีกอะ ก็กดเข้าไปที่นั่ง อ่ะเป็นมุมมองคนที่หนึ่งฮะ ล็อกรถไว้ก่อนเออเออลืมไปการล็อกรถก็คุณเห็นรูปตาเบะตาเบะข้างๆแมปปะกดตัวนี้แล้วไปที่ล็อก ไปที่ล็อก อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่โอ้ย ไปที่ล็อกแล้วก็กดได้ไหมไอ้แดงๆเพื่อ reset แต่มัน reset ไม่ได้เนื่องจากว่ามีคนอยู่ในนั้น มีคนอยู่ได้ โอเคอาจจะเมื่อกี้อ่ะให้ย้อนดูไปแล้วกันมีพวกขับรถหนี ย้อนดูกัน ซ้ายล่างซ้ายล่างคุณเห็นปุ่มนั่งป่ะอ่าตรงซ้ายล่างตอนเราขึ้นรถมันจะมีแบบ พวงมาลัยแล้วก็เป็นรูปหมวกใบตาลหรือ commander กับรูปพยาบาลรูปฮิวก็ให้กดไปที่รูปฮิวมันจะฮิวเลือดฮิวเลือดอะไรพวกนี้เอง bot bug เหรอแล้วก็ระวังอยู่อย่างหนึ่งนะผมกลัวผมกลัวอย่างหนึ่งคือเซิร์ฟวีผมกลัว bot มัน bug อะแต่เซิร์ฟทั่วไป bot bug บ่อยมากเลยอะแบบ bug ไม่เห็นตัวประมาณนี้ รถก็สามารถอัญเชิญได้แค่คันเดียวโอ้โห ไอ้ตัวนี้ก็เป็นก็ ก็เฉพาะเพื่อนมั้งผมไม่แน่ใจผมก็ไม่เก่งอังกฤษด้วยมามาแต่ผมออกไปดู scope อีกตัวหนึ่งอะกัน ไอ้ สองสอง เอส เอช เนี่ยมันนรกอยู่อย่างหนึ่งคือมันดูรกมันดูเป้ามันดูรกมากเลย แต่ว่ามันดีดีดีตรงที่มันซูมอ่ะ โอ้ยกดกดกดไปละค้าง โอ้ยโอ้ยเห็นหมกเลยพื้นหลังโอ้ เลยพื้นหลังไป